สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 19 แล้วนะครับไปในบทที่ 1 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินต้งของเราก็ได้ ไปถึงใจกลางนะครับ แล้วก็ กำลังได้เห็นของสิ่งหนึ่งนะ แล้วก็ต่างคนต่างก็จะเข้าไปเอาของกันนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ ไปเอาคาถาจักรพรรดินะ โอเค บทที่ 1 สยบ ฟิวฟิว จอมยุทธมากมายกระโดดข้ามกันไปมาในโถงกว้างใหญ่ด้วยความเร็วปานสายฟ้าขณะที่คลื่นหยวนทรงพลังกวาดออกมาดวงตาของพวกเขาต่างจับจ้องไปที่คทาเงินในมือของรูปปั้นหินเห็นได้ชัดว่าทุกคนต้องการครอบครองสมบัติชิ้นนี้ไม่เว้นแม้กระทั่งหลินตงเขาสัมผัสได้ว่าคทาจักรพรรดิสายฟ้าเป็นสมบัติไม่ด้อยไปกว่าหม้อกลั่นเผาฟ้าของเขาเลยหลินต้งกับมู่หลิงซานมาถึงห้องโถงเป็นคนแรกดังนั้นพวกเขาจึงมีแต้มต่อในตอนนี้ภายใน10อึดใจพวกเขาก็เหาะผ่านห้องมาปรากฏอยู่ตรงหน้ารูปปั้นหินแล้วแต่ขณะที่กำลังจะไปถึงแรงลมเฉียบคมสองสายก็ซัดที่จุดตายบนหลังอย่างไร้ปานีลมที่มาพร้อมกันความผันผวนของคลื่นสื่อ เห็นได้ว่าคนโจมตีก็คือสองจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉวียนยิ่งกว่านั้นยังเป็นคนเดียวกับสองจอมยุทธจากสำนักเก้าอันธการกับสำนักหอสวรรค์ลับแลอีกด้วยดวงตาของหลินต้งดิ่งลงขณะเผชิญหน้ากับการโจมตีร่วมกันของสองจอมยุทธแต่เขาไม่ได้หันกลับไปเขาสะบัดแขนเสื้อก่อนที่เงาดำสายหนึ่งจะพุ่งออกมาปะทะกับการโจมตีพลังสองสายอย่างรุนแรงปัง ความป่าเถื่อนและรุนแรงของคลื่นหยวนกวาดออกมาทั่วฝาจากนั้นจอมยุทธจำนวนมากก็ต้องอึ้งไปเมื่อเห็นร่างสีดำที่สามารถรับการโจมตีจากสองจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนขั้นต้นไว้ได้ร่างนั้นสั่นไหวอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะทรงตัวกลับมาได้ อะไรกันชายชราผมเทากับชายวัยกลางคนเห็นภาพนี้ก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเห็นชัดว่าพวกเขาไม่คิดเลยว่าการโจมตีร่วมกันจะถูกสกัดเอาไว้ได้ หุ่นเงาเหรอจอมยุทธบางคนตกใจมากจนร้องอุทานออกมานี่เพราะพวกเขาตระหนักได้ว่าร่างสีดำก็คือหุ่นเงาที่มีสีดำราวกับน้ำหมึกแต่หุ่นเงาตัวนี้ดูแปลกประหลาดเหลือเกิน ฟิว หุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าพุ่งตรงไปยังชายชราผมเทาขณะที่ฝูงชนส่งเสียงฮือฮาคลื่นความโกรธปล่อยออกมาเป็นละลอกละลอกหลินต้งทำราวกับไม่ได้ยินเสียงความวุ่นวายข้างหลังเมื่อใช้หุ่นเงาผู้พิทักษ์กลืนฟ้าเป็นตัวขัดขวางแล้ว เขาก็กระโจนเข้าไปข้างหน้าปรากฏตัวบนแขนของรูปปั้นหินยักษ์ หลินต้งเจ้าเก็บสมบัติได้มากมายตั้งแต่เข้ามาในถ้ำแห่งนี้ยกชิ้นนี้ให้เสียงเสวียนเถอะนะเสียงนุ่มนวลดังขึ้นในโสตประสาทของหลินต้งเมื่อเขาพลิ้วตัวลงบนแขนรูปปั้นหินน้ำเสียงนี้ทำเอาหลินต้งใจลอยไปวูบนึงแต่ก็ตั้งสติได้อย่างรวดเร็วเขามองไปโดยรอบก็จะเห็นหลิวเสียงเสวียงนำจอมยุทธจากหอสวรรค์ลับแลตรงเข้ามา เสียใจด้วยข้าต้องตาของชิ้นนี้ใช้ความสามารถของเราเป็นตัวตัดสินเถอะว่าใครจะได้ไปครอบครองหลินต้งยิ้มบางหลิวเซียงเสวียนเหมือนจะเชี่ยวชาญด้านขุมพลังจิตอยู่ไม่น้อยแค่คำพูดของนางก็มีผลต่อหัวใจคนฟังแต่โชคดีหลินต้งก็มีทักษะด้านนี้พอดีพอสมควรดังนั้นเขาจึงไม่ตกบ่วงเสน่ห์ของนาง พี่หลินต้งข้าจะหยุดพวกเขาเองร่างเล็กของมู่หลิงซานพุ่งตรงไปข้างหน้าฝาโลงต่อชะตาในมือเปลี่ยนเป็นสีแดงสีดำนั้นฟาดใส่กลุ่มของหลิวเซียงเสวียงอย่างรุนแรงหลินต้งพุ่งไปข้างหน้าเกือบจะในเวลาเดียวกันพริบตาเขาก็ปรากฏตัวบนแขนขวาของรูปปั้นหินจากนั้นก็คว้ากระทาเงินเอาไว้ ฮะมองพวกเจ้าทะเลาะกันมานานถึงเวลาเราลงมือบ้างละการแย่งชิงกระทาเงินไม่ใช่เรื่องง่ายขณะที่หลินต้งกำลังจะคว้าไว้ได้เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นจากนั้นหลินต้งก็เบนความสนใจไปทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็พุ่งมาหามุมที่หางตาของเขาก่อนที่ร่างคนทั้งสามจะปรากฏตัวอย่างลึกลับราวกับวิญญาณพวกหยวนเหมินเหรอหลินต้งมองทั้งสามที่ปรากฏตัวอย่างประหลาดดวงตาเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นสามคนนั่นลงมือโจมตีแล้วเหรอขณะที่ทั้งสามคนปรากฏตัวชายผมเงินกับชายผิวขาวราวกับหยกก็ฟาดฝ่ามือไปข้างหน้าคลื่นหยวนมหาศาลสองสายซัดหลินต้งอย่างรวดเร็วปานสายฟ้ายิ่งกว่านั้นยังมีคลื่นสื่อกำจายออกมาจากคลื่นหยวนของเขาอีกด้วยทั้งสองเป็นขุมพลังสื่อเสวียนการโจมตีทำให้หลินต้งมีสีหน้าเปลี่ยนไปเขาไม่คิดเลยว่าทั้งสามคนที่แฝงตัวมาได้อย่างแนบเนียนนั้นแม้จะเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนพวกเขาก็ไม่เผยความสามารถออกมาเลยหลินต้งไม่กล้ารับการโจมตีจากสองจอมยุทธเขาสะบัดแขนเสื้อก่อนที่หม้อกลั่นเผาฟ้าจะลอยออกมาจากนั้นก็ปะทะกับเสาพลังหยวนซึ่งเต็มไปด้วยคลื่นสื่ออย่างรุนแรงเคร่ง เสียงโลหะดังกังวานไปทั่วโถงใหญ่แสงสีแดงสดเหนือหม้อกลั่นเผาฟ้าส่งประกายอย่างรวดเร็วทันใดนั้นเขาก็กระเด็นไปแม้จะสามารถสกัดการโจมตีไว้ได้แต่การเคลื่อนไหวของหลินต้งก็ถูกยั้งเอาไว้ ข้าขอได้ชื่นชมสมบัติชิ้นนี้เถอะชายที่มีผมตกตรงใบหน้านั้นยังไม่ลงมือโจมตีทำแต่เพียงยิ้มเขายื่นออกมาคว้ากระทาสีเงินเอาไว้ตูมทว่าเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นไปทั่วห้องโถงเมื่อชายคนดังกล่าวคว้ากระทาสีเงินเอาไว้มองเห็นเกลียวสายฟ้านับหมื่นแล่นเปรี้ยเหนือกระทาเงินพลังงานสายฟ้าที่รุนแรงและดุดันแผ่ออกมาเปรี้ยง สายฟ้าฟาดจนชายที่มีผมประใบหน้านั้นกำกระทาเงินไว้กระเด็นออกไปอันที่จริงแล้วแรงลมนั้นทำให้ร่างของเขาลอยละลิ้วไปทางข้างหลังหัวหน้าอีกสองคนมีสีหน้าเปลี่ยนไปเมื่อเห็นพวกเขาไม่คิดเลยว่ากระทาเงินจะมีพลังต้านทานรุนแรงขนาดนี้เขาทรงตัวกลางอากาศทันใดนั้นสีหน้าเขาก็เปลี่ยนเป็นมืดขรึมมือข้างหนึ่งไหม้เป็นตอตะโกขณะที่เลือดไหลลงจากนิ้ว ปัง กระทาเงินสั่นไหวรุนแรงราวกับว่าเพิ่งตื่นจากการหลับไหลอึดใจต่อมาเสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้นตามด้วยกระทาเงินลอยออกจากรูปปั้นก่อนจะเปลี่ยนเป็นสายฟ้ายักษ์เมื่อมองไกลๆก็ดูเหมือนมังกรสายฟ้าที่กำลังโกรธเกรี้ยวคือ สายฟ้าวูบไหว จากนั้นพุ่งลงมาจากมาหาจอมยุทธจำนวนมากในโถงใหญ่อย่างบ้าคลั่งจอมยุทธบางคนพยายามจะคว้าเอาไว้แต่ทุกคนก็ถูกพลังงานสายฟ้าป่าเถื่อนและดุดันซัดจนกระเด็นไปอย่างน่าอนาถทั่วทั้งโถงนั้นตกอยู่ในความโกลาหลเนื่องจากการเคลื่อนไหวของกระทาเงินคลื่นหยวนแรงและดุดันจำนวนมากปะทุขึ้นทว่าทุกคนก็ต้องร้องลั่นและกระเด็นกลับหลังหลังจากปะทะกับสายฟ้า พี่หลินต้งกระทาเงินมีพลังงานมหาศาลมากพวกเราหยุดมันไม่ได้หรอกมู่หลิงซานกระเด็นไปข้างหลินต้งก่อนหน้านี้นางคว้าวัตถุนี้ไว้แต่ก็ถูกเหวี่ยงออกมาดวงตาหลินต้งเป็นประกายเขาสัมผัสได้เช่นกันถึงพลังงานประหลาดที่ซ่านออกมาจากกระทาเงินคลื่นนี้คือพลังงานที่มาจากตราประทับเทวลิขิตอัศนีพลังงานนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นๆจะสามารถข่มได้อย่างง่ายดายหลังจากจอมยุทธที่เข้ามาในห้องโถงได้รับบาดเจ็บจากกระทาเงินกันทั่วหน้าก็ไม่มีใครกล้าบุมบามทำอะไรอีกเลยแม้แต่ชายชราผมเทาและพวกหยวนเหมินก็ยังหยุดลงมือชั่วคราวดวงตาของพวกเขาจ้องมองสายฟ้าอย่างบ้าคลั่งและอย่างเย็นชาบรรยากาศในห้องโถงเหมือนตกอยู่ในความประหลาดลินต้องสังเกตสถานการณ์นี้ทันใดนั้นดวงตาเขาก็เป็นประกายทันใดนั้นร่างก็พุ่งไปข้างหน้าพริบตาเดียวเขาก็คว้ากระทาเงินที่ดูราวกับมังกรสายฟ้าเอาไว้ครั้งนี้ไม่มีใครพยายามหยุดหลินต้งไว้เลยแต่กลับมีแววเย้ยหยันฉายบนใบหน้าแทนแม้แต่จอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนขั้นต้นยังถูกซัดจนมีสภาพดูไม่จืดแล้วจะคาดหวังอะไรมากกับหลินต้งกัน หลินต้งกางมือออกต่อหน้าดวงตาหลายคู่จากนั้นก็คว้ากระทาจักรพรรดิสายฟ้าเอาไว้ปัง เสียงสายฟ้ารุนแรงและดุดันดังขึ้นอีกครั้งคลื่นสายฟ้าน่าตกใจแผ่ออกมาอย่างบ้าคลั่ง เจ้ามีพลังตาประทับเทวลิขิตอัศนีกระจ้อยล่อยข้าไม่เชื่อหรอกว่าตนเองจะปราบเจ้าด้วยตราประทับเทวลิขิตกลืนกินไม่ได้นะคลื่นความเจ็บปวดกระจายทั่วมือของหลินต้งทว่าริ้วสีแดงฉานกลับฉายในดวงตาของเขาตราประทับเทวลิขิตกลืนกินในจุดนี้หวานสั่นไหวก่อนที่พลังกลืนกินจะพวยพุ่งอย่างบ้าคลั่งแล้วไหลเข้าไปในกระทาจักรพรรดิสายฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยง สายฟ้าเรือนลองขนาดใหญ่เต้นละลิกต่อเนื่องอย่างบ้าคลั่งในมือของหลินต้งคลื่นรุนแรงและดุดันไหวเป็นระลอกระลอกซึ่งทำให้สีหน้าของคนมองนั้นเปลี่ยนไปแม้แต่ห้วงมิติรอบด้านยังเกิดการบิดเบี้ยวเวลาเดียวกันมือของหลินต้งก็ชุ่มโชกด้วยเลือดสดจากพลังงานสายฟ้าป่าเถื่อนและดุร้ายอย่างไรก็ตามมือของเขาก็เริ่มชากระทั่งความเจ็บปวดสาหัสก็ไม่อาจกระจายออกไปทว่าดวงตาของหลินต้งเฉียบแหลมมากขึ้นเมื่อเผชิญกับการโจมตีรุนแรงจากกระทาจักรพรรดิสายฟ้าตราประทับเทวลิขิตกลืนกินในจุดนี้หวานเปลี่ยนเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ ร่อนขึ้นพลังกลืนกิน กรอกขึ้นพลังกลืนกินไหลไปตามเส้นสายในร่างของหลินต้งก่อนจะผ่านมือไหลบ่าเข้าไปในกระทาจักรพรรดิสายฟ้า เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเสียงกัปนาตดังต่อเนื่องภายในสายฟ้าที่เกิดจากคาถาจักรพรรดิสายฟ้านาทีที่พลังกลืนกินของหลินต้งไหลเข้าไปในคาถาพลังสายฟ้าที่อยู่ในนั้นก็เริ่มขับไล่พลังภายนอกที่ลุกเข้ามาพลังสายฟ้าเหล่านี้มีต้นกำเนิดจากตราประทับเทวลิขิตอัศนีซึ่งมีอำนาจไม่น้อยดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะปล่อยให้พลังอื่นลุกล้ำในเขตแดนของตนได้ทว่าพลังครอบงำของตราประทับเทวลิขิตอัศนีเหมือนจะได้เจอคู่ปรับเข้าให้แล้วความป่าเถื่อนและดุร้ายไร้การควบคุมเริ่มสูญเสียไปเมื่อเผชิญกับพลังกลืนกินทุกครั้งที่พลังสองสายปะทะกันพลังกลืนกินจะลุกคืบเข้าไปจากทุกทิศทางจากนั้นก็ดูดกลืนความแข็งแกร่งไปทีละน้อยละน้อยคาถาจักรพรรดิสายฟ้าน่าจะมีพลังของตราประทับเทวลิขิตอัศนีอยู่แต่ก็ไม่ใช่ตราประทับเทวลิขิตของแท้แต่ในร่างของหลินต้งมีตราประทับเทวลิขิตกลืนกินของแท้อยู่ซึ่งมีพลังเทียบเท่ากับตราประทับเทวลิขิตอัศนีการต่อสู้ของสองพลังงานอยู่คนละชั้นอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปแรงต้านภายในคาถาจักรพรรดิสายฟ้าก็เริ่มอ่อนลงพลังกลืนกินแผ่ออกมาอย่างเงียบๆและเริ่มมีอิทธิพลเหนือคาถาจักรพรรดิสายฟ้าหลินต้งลอยตัวอยู่กลางอากาศตอนนี้เขากำสายฟ้าขนาดใหญ่พันศอกอยู่ในมือร่างของเขาเล็กลงไปถนัดตาเมื่อเทียบกับสายฟ้าเส้นนี้ยิ่งกว่านั้นยังมีแขนงสายฟ้าบางส่วนแล่นเปรี้ยอยู่บนสายฟ้าเป็นไปได้ว่าร่างของเขาจะแหลกสลายเป็นธุลีได้ทุกเมื่อจากพลังงานที่แพร่กระจายออกมาเหล่าจอมยุทธเฝ้ามองเหตุการณ์ด้วยดวงตาเย็นชาและไม่ใส่ใจพวกเขาไม่เชื่อว่าหลินต้งจะสามารถสยบคาถาจักรพรรดิสายฟ้าที่เหวี่ยงทุกคนออกไปทั้งหมดได้แต่ความเย็นชาในดวงตาของพวกเขาค่อยๆเปลี่ยนไปเมื่อเวลาผ่านไปขณะหนึ่งนี่เป็นเพราะว่าพวกเขารับรู้ได้ว่าพลังงานสายฟ้าป่าเถื่อนและดุร้ายค่อยๆอ่อนกำลังลงความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ม่านตาของทุกคนหดเกร็งจากนั้นความตกตะลึงก็ผุดขึ้นในใจหรือว่าหลินต้งจะสามารถสยบคาถาจักรพรรดิสายฟ้าได้ เป็นไปได้ยังไงอาวุธนี้แม้แต่จอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนยังทำอะไรไม่ได้เลย ดวงตาปิดสนิทของหลินต้งค่อยๆลืมตาขึ้นต่อหน้าสายตาตกตะลึงรอยยิ้มสายหนึ่งผุดขึ้นจากมุมปาก กลับคืนเสียงทุ้มต่ำดังจากปากของหลินต้งจากนั้นทุกคนก็ต้องตะลึงไปเมื่อเห็นสายฟ้าที่ดูราวกับมังกรสายฟ้าเริ่มหดตัวอย่างรวดเร็วแสงเรืองรองจางหายไปก่อนจะกลับมาเป็นคาถาสีเงินยาว10 ศอกมือโชกเลือดของหลินต้งกำคาถาไว้แน่นดวงตาทั้งคู่ฉายแววปิติอย่างปิดไม่มิดความร้อนเล่าวาบผ่านยามจ้องมองคาถาในมือขณะที่ริ้วความอึ้งทึ่งฉายผ่านดวงตาของเขาคาถาจักรพรรดิสายฟ้าสร้างจากส่วนประกอบไม่ทราบชนิดมีแสงสีเงินสว่างทั่วทั้งอันบนผิวมีสัญลักษณ์สายฟ้าดูซับซ้อนคลุมเครือจำนวนนับไม่ถ้วนถูกสลักอยู่สัญลักษณ์สายฟ้าเหล่านี้เปล่งประกายจนดูราวกับสายฟ้าเกรียงไกรจำนวนมหาศาลมังกรสายฟ้าทั้ง8ตัวคำรามลั่นบนยอดของคาถานั้นพื้นที่กึ่งกลางกลุ่มมังกรเหล่านี้ปรากฏสายฟ้าสีเงินขนาดเท่าฝ่ามือแขนงสายฟ้าสาดประกายก่อนจะไหลผ่านมังกรสายฟ้าทั้ง8ตัวที่ปกคลุมทั่วทั้งผิวคาถา รังสีที่เปล่งออกมาจากคาถาทำให้คนมองจนคำพูดไปดูราวกับว่าใครก็ตามที่ได้ถือคาถานี้จะสามารถควบคุมสายฟ้าบนโลกได้ คาถาจักรพรรดิสายฟ้าหลินต้งกำคาถาไว้แน่นเขาคลี่ริมฝีปากออกเป็นรอยยิ้มด้วยตราประทับเทวลิขิตกลืนกินที่อยู่ในร่างเขาก็สามารถสยบอาวุธล้ำฟ้าชิ้นนี้ได้สำเร็จ เฮ้เขาสยบคาถาจักรพรรดิสายฟ้าได้งั้นเหรอตอนนี้เหล่าจอมยุทธที่เบลอไปวูบหนึ่งก็ดึงสติกลับมาทันใดนั้นมีบางคนร้องดังลั่นน้ำเสียงอัดแน่นด้วยความอิจฉาจอมยุทธสามคนจากสำนักหยวนเหมินที่ยืนอยู่ไม่ไกลนั้นมีสีหน้าน่าเกลียดเมื่อเห็นภาพนี้พวกเขาลงมือก่อนแต่คาถาจักรพรรดิสายฟ้ากลับตกอยู่ในมือของหลินตงหลิวเซียงเสวียนขบฟันเบาๆดวงตาฉายแววไม่พอใจอาวุธล้ำฟ้าชิ้นนี้นับว่าเป็นศาสตราวุธชั้นยอดแม้แต่ในหอสวรรค์ลับแลของพวกนาง บรรยากาศเปลี่ยนเป็นตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัดดวงตาของคนจำนวนมากเปล่งประกายออกมา ขณะที่ความระโมบและจิตสังหารเคลื่อนไหวอยู่ในนั้นเผชิญหน้ากับสมบัติเช่นนี้ชัดว่าความยับยั้งชั่งใจใดๆก็ไม่เหลือ หลินต้งสัมผัสได้ถึงแววตะกละในดวงตาเหล่านั้นใบหน้าเขาก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาและเฉยเมยเขากำคาถาจักรพรรดิสายฟ้าแน่นประกายสายฟ้าแล่นแปรปราบ ฟิว มู่หลิงซานเร่งมาอยู่ข้างกายหลินต้งฝาโลงต่อชะตาในมือกำจายแสงสีดำเช่นกัน หลินต้งส่งคาถาจักรพรรดิสายฟ้ามาซะนั่นคือเป้าหมายของสำนักเก้าอันธการบรรยากาศตึงเครียดคงอยู่ไม่นานนักเสียงร้องเกรี้ยวกราดและไม่พอใจหลายเสียงก็ดังขึ้นผังเห่ากับสามนายพลปีศาจแห่งสำนักเก้าอันธการที่ข้างๆพุ่งออกมาพร้อมกันจากนั้นก็ปล่อยการโจมตีเฉียบคมตรงไปที่หลินตง แกวอนตายแล้ว ไอเย็นจะเยือกว้าผ่านดวงตาของหลินต้งเมื่อเห็นว่าผังเห่ากล้าโจมตียิ่งกว่านั้นหลินต้งยังไม่แสดงท่าทีว่าจะถอยหนีเมื่อเผชิญกับจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นปลายกับสามจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นกลางเขากลับพุ่งตัวไปข้างหน้าแทนเสียงฟ้าคำรามดังจากคาถาจักรพรรดิสายฟ้าในมือเปรี้ยง ขณะที่เขาเหวี่ยงคาถาจักรพรรดิสายฟ้าสายฟ้านับพันก็พุ่งผ่านร่างของหลินต้งตอนนี้ดูราวกับเทพสายฟ้าที่เดินอยู่ท่ามกลางดงสายฟ้าเลยทีเดียวพลังสายฟ้าดุร้ายและรุนแรงพุ่งออกจากคาถาจักรพรรดิสายฟ้าจากนั้นก็ทะลุผ่านอากาศกระแทกร่างพวกผังเห่าอย่างโหดร้ายด้วยความเร็วอันน่าตกใจตูมเสียงดังสนั่นก้องไปทั่วทั้งโถงตอนนี้ทุกคนเห็นว่าใบหน้าพวกผังเห่ากลายเป็นสีแดงก่ำเลือดทะลักออกจากปากอย่างรุนแรงขณะที่ร่างลอยไปข้างหลังอย่างน่าอนาถแค่การโจมตีครั้งเดียวกลุ่มผังเห่าก็พ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ภายในโถงใหญ่จอมยุทธที่อยู่รายล้อมดวงตาถึงก็หดเกร็งแม้ว่าหลินต้งจะสามารถเอาชนะผังเห่าได้ตอนที่อยู่นอกหอสายฟ้าเขาก็ยังสู้ไม่ได้เด็ดขาดเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าครั้งนี้เป็นเพราะอำนาจของคาถาจักรพรรดิสายฟ้า ไอ้เวรแกล้นหาที่ตายชายชราผมเทาจากสำนักเก้าอันธการมีสีหน้าโกรธแค้นเขาแผดเสียงอย่างเกรี้ยวกราดแล้วเหวี่ยงหมัดไปข้างหน้าในทันทีเสาคลื่นหยวนตั้งตระหง่าพร้อมกับคลื่นสื่อพวยพุ่งไปหาหลินต้งอย่างไร้ปราณีหลินต้งเตะนิ้วเท้ากลางอากาศร่างทะยานขึ้นพร้อมกับคาถาจักรพรรดิสายฟ้าในมือควงแล้วฟาดลงไปเต็มเหนียวทันใดนั้นเสียงฟ้าผ่าดังก้องสายฟ้านับสิบสายพุ่งลงมาปะทะกับเสาพลังหยวนอย่างจังตูมคลื่นพลังป่าเถื่อนและดุดันปะทุขึ้นในโถงมวลอากาศกวาดออกมาหลินต้งร้อยกลับไปหลายร้อยศอกจากนั้นก็ทรงตัวได้เห็นได้ชัดว่าเขาสามารถรับการโจมตีดุร้ายของชายชราผมเทาได้แล้ว ฮ่าฮ่าหลินต้งยืดตัวก่อนจะหัวเราะร่าอย่างไม่ตั้งใจโดยขุมพลังตอนนี้การเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนแบบตัวต่อตัวไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ด้วยความช่วยเหลือของคทาจักรพรรดิสายฟ้าเขาก็สามารถสู้ได้ในระดับสูสี ถ้าคิดในแง่พลังต่อสู้คทาจักรพรรดิสายฟ้าอยู่เหนือกว่าหม้อกลั่นเผาฟ้าหลายขั้นแน่นอนว่าหม้อกลั่นเผาฟ้าสามารถสร้างมิติขึ้นมาเองได้ซึ่งเป็นบางสิ่งที่คทาจักรพรรดิสายฟ้าไม่อาจจะทำได้อาวุธทั้งสองต่างทรงพลังในแบบฉบับของตนการได้ครอบครองคทาจักรพรรดิสายฟ้าเห็นได้ชัดว่าทำให้พลังการต่อสู้ของหลินต้งพุ่งทะยานขึ้นอีกครั้งขณะที่หลินต้งกำลังหัวเราะชายชราผมเทาก็มีสีหน้ามืดครึ้มลงหลายส่วนอำนาจของคทาจักรพรรดิสายฟ้าสร้างความหวาดกลัวขึ้นมาในใจของเขาเช่นกันประมือครั้งก่อนหลินต้งไม่กล้าจะสู้กับเขาตัวต่อตัวด้วยซ้ำสิ่งที่อีกฝ่ายทำก็คืออาศัยความเร็วในการก่อกวนแต่เมื่อมีคทาจักรพรรดิสายฟ้าในมือก็ทำให้หลินต้งมีคุณสมบัติสู้กับเขาตัวต่อตัวได้อย่างสบายตอนนี้แม้แต่คนอย่างเขายังอดไม่ได้จะรู้สึกปวดขมับขึ้นมา ในโถงใหญ่ขณะที่สีหน้าของชายชราผมเทามืดครึ้มและยุ่งยากใจเสียงเอตโรในใจก็โถงในห้องโถงก็เงียบกริบตอนแรกจอมยุทธรอบด้านที่ฉายแววระโมบก็เริ่มขมวดคิ้วเห็นได้ว่าพลังต่อสู้ที่หลินต้งแผงฤทธิ์ออกมาทำให้พวกเขารู้สึกระแวงอีกฝ่ายมาก ไอ้หนูแกมีฝีมือดีทีเดียวแต่เชื่อหรือว่าจะมีสิทธิ์ท้าทายสำนักเก้าอันธการของเราได้แกควรรู้ไว้ว่าเมื่อไรที่แกออกจากทะเลเทียนเล่ยไปแล้วสำนักเก้าอันธการของเราจะไล่ล่าจนหมดหนทางไม่มีแม้แต่ซอกให้หลบเลย เฮ้ย ในเมื่อข้ากล้าชิงของจากสำนักถ้ำพูดวายุมาแล้วแกก็น่าจะรู้ว่าการข่มขู่นี้ใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอกลินต้งกำคทาจักรพรรดิสายฟ้าไว้ในมือเขาลอยกลางอากาศก่อนจะเอ่ยด้วยท่าทีสบายๆมีรอยยิ้มบางฉาบอยู่บนใบหน้าไอเยือกเย็นว้าผ่านดวงตาชายชราผมเทาต่อมาก็เอ่ยขึ้นช้าๆชัดๆเอาเป็นว่าถ้าแกส่งคทาจักรพรรดิสายฟ้ามาข้าจะรับรองด้วยตัวเองว่าปมแค้นระหว่างเราจะถูกลบล้าง ข้าเชื่อว่าคงไม่มีใครบนโลกนี้อยากเป็นศัตรูกับสำนักที่ทรงพลังหรอกถูกไหมล่ะ ได้ยินคำพูดเหล่านี้สีหน้าของผังเห่าก็เปลี่ยนไปแต่ขณะที่เขากำลังจะปริปากชายชราผมเทาก็ยกมือห้ามเอาไว้เขาจึงทำได้เพียงขบฟันอย่างขัดใจ พอได้ยินประโยคดังกล่าวหลินต้งก็คลี่ยิ้มก่อนจะส่ายหน้าและให้คำตอบว่า ข้าไม่ได้จะแย่ใครหรอกแต่ว่ามีคำที่ข้าอยากบอกใครก็ตามที่อยากให้ข้ายอมยกสมบัติในมือให้ นั่นก็คือน่ารำคาญ นี่แก เมื่อเห็นว่าหลินต้งไม่ไว้หน้ากันไอสังหารก็พลุ่งพล่านในดวงตาของชายชราผมเทายังควบคุมไม่ได้ชัดว่าเขากำลังคั่งแค้นถึงขีดสุดพอเห็นบนใบหน้าของหลินต้งไม่ปรากฏแววหวาดกลัวแต่อย่างใดเขาสะบัดแขนเสื้อเรียกหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้ามาปรากฏข้างตัวขณะที่คทาจักรพรรดิสายฟ้าเริ่มกระจายแขนงสายฟ้าอีกครั้งหนึ่งเมื่อชายชราผมเทาเห็นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าอยู่ข้างตัวหลินต้งอีกครั้งร่างเขาก็เกร็งไปทันทีก่อนหน้าเขาสู้กับหุ่นเงาประหลาดนั่นและถูกขัดขวางไว้ได้อย่างสมบูรณ์ทุกกระบวนท่าที่เขาปล่อยออกไปเหมือนจะไม่มีผลอะไรกับมันเลย แล้วแกจะเสียใจสีหน้าของชายชราผมเทาขรึมลงพร้อมกับตะโกนอย่างเดือดดาลตอนนี้หลินต้งไม่ได้อ่อนแอกว่าพวกเขาแล้วดังนั้นหากพวกเขาปะทะกับชายหนุ่มผู้นี้โดยตรงก็จะปล่อยให้คนมองรอบด้านถือโอกาสเอาเปรียบพวกเขาได้หลินต้งยังคงไม่ขยับเขยื้อนแต่แสงแวววาบกลับพุ่งขึ้นในดวงตาของพวกเขาแม้ว่าเขาจะได้ครอบครองคทาจักรพรรดิสายฟ้าแต่ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายเขายังต้องการเข้าไปในโลกสายฟ้าและชิงสมบัติที่เขาต้องการมานานปีนั่นคือตราประทับเทวลิขิตอัศนีแต่ในการเข้าไปยังโลกสายฟ้าเขาต้องได้กุญแจหอคอยสีเงินอีก2ชิ้นแม้พลังตอนนี้เขาจะพุ่งทะยานแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ตึงมือสำหรับเขาในการต่อสู้กับจอมยุทธจากสำนักเก้าอันธการกับหอสวรรค์ลับแลเขาต้องการหาวิธีในการชิงกุญแจหอคอยสีเงินทั้ง2ชิ้นมาให้ได้ ขณะที่หลินต้งกำลังหาวิธีการอยู่เงียบๆจอมยุทธบางคนในโถงใหญ่ก็ไม่อาจข่มความระโมบในใจไว้ได้ในเมื่อพวกเขาไม่ได้คาถาจักรพรรดิสายฟ้าสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือออกล่าสมบัติอื่นๆบริเวณนี้แทนพอความคิดเกิดขึ้นในใจบางคนก็เริ่มกระจายตัวเพื่อคว้าสมบัติที่อยู่เหนือเสาหินหลินต้งไม่ใส่ใจการกระทำนั้นเพราะเขารู้ว่าสำนักเก้าอันธการหอสวรรค์ลับแลสามจอมยุทธแห่งสำนักหยวนเหมินและจอมยุทธที่มีพลังล้นเหลือต่างๆต่างไม่ขยับเขยื้อนแต่ในดวงตาพวกเขาฉายประกายเบาบางเหมือนกำลังจะบอกว่ามองหาบางสิ่งอยู่ ฮ่าทุกคนจากที่ข้ารู้มายังมีสมบัติหายากยิ่งกว่านี้ยิ่งกว่าของสิ่งนี้อยู่ในหอสายฟ้าในขณะที่บรรยากาศกระอักกระอ่วนถูกทำลายลงด้วยเสียงชายชาราร่างไอ้ชายร่างกำยำคนหนึ่งที่ถือแส้ในมือแขนของชายคนนี้เป็นสีแดงสดทำให้ดูแปลกพิลึกมากยิ่งกว่านั้นรัศมีที่แผ่ออกมาของเขายังเผด็จการเป็นอย่างมากแม้เขาจะยังไม่มารู้ขุมพลังสื่อเสวียนชัดว่าเขามีขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นปลายแล้วพอได้ยินคำพูดหลินต้งก็สะดุ้งดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียวแล้วที่รู้ถึงการมีอยู่ของโลกแห่งสายฟ้า ว่ากันว่ามันมีมิติเหลื่อมซ้อนอยู่ในหอสายฟ้าหากใครต้องการจะเปิดมิติก็ต้องใช้กุญแจหอคอยสีเงินทั้งหมด3ชิ้นตอนนี้ชายจากสำนักหยวนเหมือนที่มีผมประใบหน้าหันมามองจับจ้องหลินต้งผังเห่าและหลิวเซียงเสวียนก่อนที่รอยยิ้มสายหนึ่งจะผุดขึ้นบนใบหน้าพอได้ยินประโยคนี้ของจอมยุทธคนจอมยุทธรอบด้านนั้นก็หันไปมองหลินต้งผังเห่าและหลิวเซียงเสวียนเนื่องจากทั้งสามนั้นเป็นผู้ครอบครองกุญแจหอคอยสีเงิน เจ้าทั้งสามในจุดนี้ควรเลิกเงียบดีไหมหรือว่าพวกเจ้าวางแผนจะผูกขาดมิติซะเองล่ะชายที่มีผมประใบหน้าเอ่ยด้วยรอยยิ้มถากถางบนใบหน้า ขอทราบได้ไหมว่าเจ้าเป็นใครชายชราผมเทาถามด้วยสีหน้ามืดครึ้มขณะที่จ้องมองชายผมตกระใบหน้านั้นเขาสัมผัสได้ถึงรัศมีอันตรายที่แผ่มาจากร่างของอีกฝ่าย ดินแดนตงเฉียนสำนักหยวนเหมือนหัวหยวนชายที่มีผมตกบนใบหน้านั้นตอบด้วยรอยยิ้มบาง ส่วนนี่คือศิษย์น้องทั้งสองของข้าเฉินหลิงกับลีเลย พอได้ยินคำพูดนั้นหลินต้งก็แข็งค้างไปต่อมานึกอะไรบางอย่างออกดวงตาของเขาฉายแววมืดครึ้มและเย็นเยือกพร้อมก็เอ่ยขึ้นช้าๆแกสามคนคือสามคุณชายน้อยของรุ่นก่อนของสำนักหยวนเหมือนสินะรอยยิ้มหัวหยวนพยักหน้าเขาเหลือบมองหลินต้งและเอ่ยตอบ ดูเหมือนเราทั้งสามจะเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ศิษย์สำนักเต๋าของแกสินะไม่คิดเลยว่ายังมีศิษย์ที่จำชื่อพวกเราได้หลังจากผ่านมาหลายปี ข้าจะลืมได้ยังไงกันศึกมหาศาลในครั้งก่อนศิษย์พี่หญิงจากหอชำระฟ้าถูกพวกแกฆ่าตายลินต้องตอบพร้อมกับหนังตากระตุกเบาๆโอ้ แกกำลังพูดถึงนางคนนั้นน่ะเหรอฮะใช่ถูกต้องนางถูกพวกเราฆ่าตายเอง หัวหยวนตอบพลางหัวเราะก่อนจะเอ่ยต่อ แต่เราเทียบเจ้าไม่ติดหรอกศิษย์ฝีมือเยี่ยมนับร้อยจากสำนักหยวนเหมินถูกแกฆ่ากวาดร้างจนเรียบแกนี่มันเหี้ยมดีจริงๆแววเฉยเมยบนใบหน้าของหลินต้ง แววเฉยเมยฉายบนใบหน้าของหลินต้งเขาจ้องมองพวกหัวหยวนเขม็งจากนั้นก็พยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยเสียงนุ่ม มีโอกาสข้าก็จะเด็ดหัวพวกแกด้วย ห้าวดีความจริงเราสามคนก็วางแผนจะฆ่าแกก่อนส่งศพผูกโบกลับไปให้สำนักเต๋าดูต่างหน้าข้างหัวหยวนหลี่เล่ยก็มีผมสีเงินยกยิ้มพรางเอ่ยพอได้ยินบทสนทนานี้จอมยุทธรอบด้านถึงก็อึ้งไปชั่วขณะก่อนจะเข้าใจในพริบตาไม่แปลกใจเลยทั้งสองฝ่ายมาจากดินแดนตงเฉียน ไม่แปลกใจเลยหลินต้งมาจากดินแดน ตงเฉียนจากสำนักเต๋าว่ากันว่าสำนักเต๋าเป็นยอดสำนักที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าหอสวรรค์ลับแลของเราเลยแววตกตะลึงและอัศจรรย์ใจฉายได้ดวงตางดงามของหลิวเซียงเสวียนยามที่จ้องมองหลินต้งนางไม่คิดเลยว่าชายหนุ่มจะมีเบื้องหลังยิ่งใหญ่เช่นนี้กระนั้นนี่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับนางมากนักแม้สำนักเต๋าจะทรงพลังแต่พวกเขาก็ไม่อาจเข้ามาก้าวก่ายในทะเลล้วนมัวได้ ตอนนี้แกมีชื่อเสียงพอตัวในดินแดนตงเฉียน ฮ่าฮ่าแม้แต่ประมุขทั้งสามของสำนักหยวนเหมือนเรายังไม่สามารถฆ่าแกได้นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมแกถึงก่อความวุ่นวายได้ในเวลาสั้นๆหลังเข้ามาในทะเลล้วนมัว หัวหยวนเอ่ยหลังจากพูดบรรยากาศในโถงก็แข็งทื่อในพริบตาครั้งนี้ความอึ้งและอัศจรรย์ใจอัดแน่นในดวงตาของหลิวเซียงเสวียนประมุขทั้งสามโจมตีพร้อมกันแต่ไม่อาจจะหยุดยั้งหลินต้งได้งั้นเหรอแม้นางจะไม่รู้ว่าประมุขสำนักหยวนเหมินนั้นทรงพลังขนาดไหนแต่พวกเขาคงไม่ได้ด้อยไปกว่าประมุขของพวกนางดังนั้นหมายถึงว่าสามจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนเชียวนะแล้วใครบนโลกจะไม่เคารพยำเกรงขุมพลังเช่นนี้เล่าแต่ตอนนี้ชายหนุ่มเบื้องหน้าสายตานั้นหลินต้งที่อยู่ในขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นกลางเท่านั้นกลับหนีรอดเงื้อมือได้อย่างนั้นเหรอ เขาเป็นใครกันแววเคร่งขรึมปะทุในดวงตาของหลิวเซียงเสวียนกับเหล่าจอมยุทธขอสวรรค์ลับแลพวกเขามองหลินต้งที่เฉยเมยอีกครั้งและรู้สึกว่าเขาดูลึกลับมากขึ้นไปอีกในขณะเดียวกันความหวาดผวาที่ผุดขึ้นในใจก็มีมากขึ้น ฮะเราไม่ได้วางแผนจะจัดการแกในตอนนี้หรอกเป้าหมายของเราคือโลกสายฟ้าดังนั้นเจ้าทั้งสามหยิบกุญแจหอคอยสีเงินมาเปิดโลกสายฟ้ากันสิที หัวหยวนพูดพลางผายมือหลินต้งเหลือบมองหัวหยวนแล้วส่งยิ้มก่อนพยักหน้า งั้นตอนนี้การเปิดโลกสายฟ้าคือสำคัญที่สุดสินะ เขาตระหนักดีว่าสถานการณ์ตอนนี้ละเอียดอ่อนมากเหล่าจอมยุทธจากหลากหลายกลุ่มกำลังกันท่ากันและกันในสถานการณ์เช่นนี้และด้วยพลังที่มีเห็นได้ชัดว่าพวกเขาสามารถแย่งชิงกุญแจหอคอยสีเงินอีก2ชิ้นมาได้แบบนี้ทำไมไม่เปิดโลกสายฟ้าก่อนล่ะจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนแล้วในการแย่งกุญแจเพื่อจะเข้าไปอย่างน้อยระหว่างการต่อสู้ที่วุ่นวายหลินต้งก็ไม่กลัวตราบใดที่เขาไม่ติดร่างแหไปด้วย หลังจากที่พูดเขาก็กำมือแน่นหอคอยสีเงินปรากฏในพริบตาเสียงสายฟ้าแร่นเปรี้ยออกมาพอเห็นดังนั้นประกายเบาบางก็ฉายในดวงตาของหลิวเซียงเสวียนกับผังเห่าหลังสบตากับพรรคพวกข้างหลังแล้วพวกเขาก็พยักหน้ากันในที่สุด ฝ่ามือพลิกก่อนที่หอคอยสีเงินจะปรากฏขึ้นอีกครั้งขณะที่หอคอยเงินสีเงินนั้นทั้ง3ชิ้นปรากฏขึ้น สายฟ้าก็แผ่ออกมาจากหอคอยอึดใจหอคอยลอยออกมาข้างหน้าก่อนจะลอยขึ้นไปกลางอากาศภายในโถงใหญ่ขณะที่สายฟ้าแล่นเปรี้ยไปรอบหอคอยส่วนประกอบกุญแจทั้ง3ชิ้นก็ค่อยๆหลอมรวมเข้าด้วยกัน ทันทีที่หอคอยสีเงินหลอมรวมกันเกลียวสายฟ้าก็พุ่งออกมาอย่างฉับพลันยิ่งกว่านั้นทิศทางของสายฟ้าฟาดตรงไปที่รูปปั้นจักรพรรดิสายฟ้าอีกด้วยที สายฟ้ากระแทกลงบนที่รูปปั้นหินแสงสีเงินยวงก็กระจายอยู่บนรูปปั้นในทันทีจากนั้นช่องว่างด้านหลังหน้าอกก็เริ่มบิดเบี้ยวช้าๆก่อนที่กระแสคลื่นอากาศขนาดใหญ่จะก่อตัวเป็นรูปร่างทีละน้อยทันทีที่หลุมอากาศขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นสายตาของหลินต้งร้อนเผาเขารู้ว่าโลกสายฟ้าจะต้องอยู่ในมิตินั้นนี่หมายความว่าตราประทับเทวลิขิตอัศนีจะต้องอยู่ในนั้นอย่างแน่นอนเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่1เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห เจอคู่ปรับเก่าแต่ยังไม่สามารถทำอะไรได้ตอนนี้ศัตรูรอบด้านจริงๆหลินต้งเราโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ ติดขัดบ้างก็ขออภัยนะครับคลิปนี้เริ่มเจ็บคอแล้ว
我尽的双拳，逆流而上，且看风起云。